จะเป็นยังไงเมื่อแรงบันดาลใจจากแม่น้ำกลายมาเป็นดีไซน์ของรองเท้า การเคลื่อนไหวที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร็วหรือช้าจนเกินไป แต่ไหลไปตามอารมณ์ วันนี้วิวจะพาไปดูเบื้องหลังความคิดและการออกแบบของแบรนด์อย่าง On Cloud X Post Archive Fraction กันครับ ในซีรีส์ What's Behind the Brand จุดเริ่มต้นของ On Cloudmonster Hyper PAF มาจากแม่น้ำ Limmat ที่ไหลผ่านเมืองซูริก เมืองซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์อย่าง On Cloud เพราะสำหรับ On แล้วสายน้ำคือสัญลักษณ์ของ Flow State คือการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติที่สุด และนี่คือครั้งแรกที่ On จับมือกับแบรนด์เกาหลีอย่าง Post Archive Fraction หรือ PAF แบรนด์ที่มองการเคลื่อนไหวเป็นเหมือนโครงสร้างของศิลปะ เมื่อความแม่นยำแบบสวิสมาพบกับความรู้สึกเชิงอารมณ์แบบเกาหลี มันจึงเกิดเป็นภาษาของการออกแบบใหม่ระหว่าง performance และ emotion ในขณะที่แบรนด์ performance ส่วนใหญ่พูดถึง speed หรือ power On X PAF กลับพูดถึงเรื่องของ feeling เมื่อได้ใส่รองเท้าที่เข้าใจคุณจริงๆ แทนที่จะออกแบบจากฟังก์ชัน พวกเขาเริ่มออกแบบจาก movement จังหวะและท่วงท่าที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง เพราะดีไซน์ที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเส้นหรือรูปทรง แต่มาจากความรู้สึกของการเคลื่อนไหวของผู้ใส่ PAF เรียกแนวทางนี้ว่า kinetic minimalism คือการลดทอนจนเหลือแต่ essence ของ movement ทุกโค้งของ midsole ทุกช่องว่างของโฟม Helikon เอช เอฟ ไม่ได้สร้างเพื่อความสวย แต่ที่สวยเพราะมันมีเหตุผล เพราะสำหรับ On แล้ว function is aesthetic และเมื่อ performance กับ fashion ไม่ใช่โลกคนละใบกันอีกต่อไป Cloudmonster Hyper PAF คือคำประกาศว่า movement itself is beauty แล้วทุกคนล่ะ คิดว่ามี What's behind the brand ไหนที่น่าสนใจอีก คอมเมนต์มาแชร์กันที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเดี๋ยววิวจะมาเล่าให้ฟังใน EP ต่อไปครับ หากใครสนใจเบื้องหลังที่น่าสนใจของแบรนด์ต่างๆ ก็กด follow กันไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ View WillingToShare ครับ